ดีใจบอกดีใจเพิ่นเห็ดอะไรดีใจค่ะเย้โอ้แบบนั้นดีใจฮันแหละเนาะยังบ่พ่ออันในคู่บ่หรือว่าจังได๋พอแล้วเราอีพ่อไอศพาไปซื้อสุดนางเฮียนงามๆใส่ด้วยไอ้ก็ซื้อปึ้มซื้อซอจะสิเอาธงบ่หรือว่าจังไรด้วยอืมธงอองบ่เฮาก็ยังอืมอยากได้กากระตุนบ่หรือว่ากาหยัางด้วยพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องแดงเพิ่น ดีใจและสิเด็กเขาวเฮียนเลยเนาะอยู่อนุบาลบ่หรือแบบปเกียมสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซี เบิดสุขูสุคนเบิดสุมงสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยมื้อนี้กลับมาพบมาพ่อกับช่องบวาพามีซานแนลอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะมาพบมาพ่อกันบรรยากาศชว่วงอ่ะเศร้าๆพี่น้องเลยเนาะแปดเก้าโมงแแหละพี่น้องบาพามีก็เดินทางมาทีอ่าบ้านน้องแดงนะพี่น้องเนาะก,กับสิไปหาสาวลำพรุ่นไปแหละพี่น้องกับมาแวน้องแดงก่อน,พ,น,อนพี่น้องเลยมื้อนี้กับซมาถามข่าวทมข่าวเพิ่นพี่น้องเลยเนาะเรื่องข่าวองค์ธมองค์เฮียน พอว่าบาพามีมาเมื่อก่อนเนาะมาบอกเพื่อนอลไกะให้พ่อเพื่อนนี่ไปถามพี่น้องเอ้เนาะไปทามว่าเขาองค์เยียนอยู่บ้านเพื่นนี่เพื่อนเก็บน้ำท่อไดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอาน้ำท่อไดเมื่อนี่กะสิมาอามเพิ่นว่าเพื่นทามในคู่แล้วหรือโบเนาะพี่น้องเนาะโดยถ้า่าทามได้แล้วหู่ว่าราคาเท่านั้นเท่านี้พี่น้องอว่าเพื่นจ้างเขาบบหรือว่าเขาฟี่เนาะพี่น้องเนาะสิมาถามเพื่อนเลยกะ آ آ, บาบผามีกับสิผ้านองแดงนี่ไปซื้อปื้มซื้อซอ้ออะไรกับซื้อซื้อสินซื้อเสื้อนาะพี่น้องเนานะเพราะว่าเป็นเงินของเอื้อใจดีเพื่อนอยู่ทางต่างประเทศผมและพี่น้องเอ้เพื่อนกันบบุะสวงออกน้ำเนาะมาประเทศใดพี่น้องเพววื่อนกับยักษ์ซอยนองแดงเข้ามาการทำเฮียนพี่น้องที่แรกเอื้อเพื่อนกับยักษ์ให้ซื้อปื้มแล้วกับกระดานแล้วกับบิ๊กซอนี่เฮียนฮัดอ่านฮัดเคียนอยู่เพื่อนนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพื่อนกับบุปเป็นเพื่อนว่าเพื่อนจะเข้าเฮียนเพื่อนว่าพี่น้องเลยเนาะมือนี่กะ อ่ะสิไปถามเพื่อนก่อนพี่น้องเอ้ยปะเขาไปหาเพิ่นน้ากันพี่น้องเอ้ยคือซีเมนเกี่ยวเข่าอยู่ทงหน้าคนแหละเนาะไปพี่น้องเอ้ยเนะาะเข่าไปน้ากันเพื่อนซานของน้องแดงมากะแดดเที่ยงฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะเหตุยังไดบรพมีกะมาพี่น้องเอ้ยจังไงเนาะหนทาง40ไปไปลายกิโลพี่น้องเอ้ยมาหาน้องแดงกะมาพี่น้องเอ้ยบุกมาหาเพื่อน แลเน,ะเนาะเฮืนเนเอนซานเพิ่นก็ไดเอฟซีก็คอมเมนต์ในเด้อพี่น้องผู้ใดเป็นเอฟซีนองแดงเอฟซี FC คุณนายจอนเนาะคอมเมนต์บอกปาพมีในเด้อพี่น้องเดอ้อเสาเฮือนเสาซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่าไอเตียงซื้อมาให้เนาะกัหญ้าขึ้นท่วมเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยปโทษคนปัน่นแล้วบ่เข้าเนี่หรือว่าจังได๋เนาะคือสิยังบ่ได้ป,ปั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิน่น เอามาว่นี่แหละพี่น้องเ้ยเพิ่นว่าเข่าน้าเนาะพี่น้องปันาเฮาจะมากองวหายแบบนี้แหละบู้ั่ะสิได้จักสอบปาโชอ่าน้องตูมนี่ลูกไต้ไข่แล้วบ่พี่น้องเลยคือว่าเห็นเกี่ยวเข่าตากแดดอยู่วันนี้ก็ไปซื้อยังมาฝากซ้ำพี่น้องเลยเพราะว่าอันอ่ายันเพิ่นพ่อเพิ่นเนาะเดี๋ยวสิเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อน้ำซื้อในกินล้างคลิปพี่น้องเลย ว้าบุกแท้อันนี้มื่อนี้บมมีไม้พี่น้องเลยไปถือมาซ้ำเนาะสบายดีคุณแม่สบายดีโดยสบายดีน้องหล่าลูกเตะไข่ล้วบ่ล่ะโอ้ยพี่น้องเลยสมาดูมันแทะน้อยๆอันนี้บุกแทะหมละเต้าไข่ระเบ้อโอ้ดังเลือบมากๆ เล็กน้อยได้พี่น้องครับดุแห้งอนี้เนาะเกี่ยวจะค้นมือเนี่ย,ยไฮเมจอนจ<ำ>้าอืประตูเพิ่นไปไซเลยเป็นบัดเขา่าบัดเขา่าโอ้ทางจัวบิวเพิ่นนับวชดบ่อโอ้สะพอ่อแหละโทรหา้องแดงมาคืนนี่ติดจัวบิว้องแดงเลย ลงแต้เ้าฝุ่นบอยไมจ่จอนโอ้ยไว้เน,นาะหน่ยน่อยนี่ะ่ะ <c oughs> คือบ่าวานนี่เป็นไข่ยอยู่ไม่จอนเศาหร,รือบล่ะคือบวัวใส่เสื้ออันนี้ อมหับเลยว่าขยันพี่น้องเลยเนาะน้ะอ,นองตูมจักปีก็ไม่จอน <15. S 1> บจักโบหูอะไรพี่น้องเลย <c oughs> ประมาณหกปีพี่น้องเลยหกเจ็ดปีจะเห็นนั่นก็บอกละอ่าบที่สือนี่มาฝากซ้ำพี่น้องเลยพวกน้องแดงห้าวอยู่พุ่นพี่น้องเลยไปหาเพินกอนกังได้คือเกี่ยวไกห่มกไกหมูแท่้องล่ะบบงาวมาบอกไก่หมูแทะ สบายดีเด้อยล่ะเด้อเกี <S <S s ่ยวเข่านงแดงได้จักพรอนเลยเด้นงแดงนี่ไปยี่เกี่ยวเข่าออ้ฮะนงละบูฮู้ที่มาหับเอาได้เกี่ยวเข่าสาลมพรอนหน้าเจ้านี่ประมาณจักหมือสิแล้วเด้นงแดงเนาะต้นแรงกับคนพออลไรเป็นคนหมัดบ่านนงละ เมื่อคืนนี่ไอพอมีโทรหาน้องแดงเมื่อคืนนี่ฮะเอ้าวะคืออยู่วัดวะน้องบิวบ่โทรศัพท์จะไป<ล>ฮะโอ้จัวบิวพี่น้องเจ้าให้เพิ่นเอาไปบ่หรือแบบยังไงบ่แบบเิลี่ยนก็ได้อืมบวชกระลิ่งโทรศัพท์บ่จะอีละเอา้าวไอโทรหาเพิ่นคืนนี้จังได้เรื่องเขาขำมุงเฮียนนั่น้องละอเอ้ายังบริธานเอ,าอ้ายังบริธานบ่โอ้โอ คิดว่าสิมาถามเรื่องเขาทำวงเฮียนได้นี่นะยังคิดว่าคู่แรกว่าเพิ่นได้คำตอบแบบแบบละสิพาไปสื่อสุดงามๆไปองเฮียนดีใจบอกดีใจเพิ่นเห็นเราได้ดีใจค่ะเย้โอ้แบบนั้นดีใจอันแหละเนาะยังบอกพ่ออันในคู่บ่หรือว่าจังไ๋พอแล้วเราอีพอว่าไปทาโรงเรียนถามรงเฮียนเจ้าสิเข้าในบ้านเฮานี่บ่อ่าถาว่า จุมเจ้าห yeah! ้เฝ hey, ้าไปทำเพื่อนเดอนองหลานเด้อถาวะผู้และอันอ no. ้ายจะพาไปซื้อสุดนังเฮียนงามๆใส่เล็กซื้อปึ้มซื้อซอจะสีเอาทงบ่อหรือแบบอย่างไดทองององบ่ออย่ากไ้กากระตุนบ่หรือว่ากาอย่างพี่น้องเลยเนาะทางนองแดงเพื่อนดีใจและสีไเด้เขารงเรียนเลยเนาะอยู่อนุบาลบ่อหรือว่าปอเกมปอสาม คือตะกี้จเจ้าเฮียทตอนห้องปอ,อยยังตะกีค่ะปสามโอ้คุ้มมือนี่เป็นแล้วบ่เขียนสื่อเจ้าของฮะเป็นแล้วเป็นลเนลยอ่าบัานนี้เพ่คนสิเขารัดห้องปสามเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าห้ยกำลังใจน้องแดงเลยเดอ้ FC อ FC เอซีเดเขางเฮียนแล้วยิ้มแป้นเป็นแล้วของเฮียนนะเนาะย่างไปบ่หรือว่าอย่างไรย่างไปมีรถรถที่เพล่บอ เคือวัดพ่อวัดไปนี่เออมังคีวพ่อเอาไปเพราะว่ารถทีบคันเดียวพี่น้องไอ้เฮือนเพิ่นอ่าไกลเตบ่อไปละสี่มึงรู้หาไปทางใดเตอแโอ้เขาไปในบ้านพุ่นเนาะพี่น้องคันแบบมีรถไปฟอกไฟฟ้าในเจ้าคับเป็นอยู่บอกเป็นโอ้แต่ยังบ่มีเนาะล่ะเนาะอันแหละพี่น้องเอ้ยมือนี้ก็มาถามน้องเพิ่นเรื่องเขาองค์หามองเฮียนยังบ่ได้ถามบ่ ทะเลเจ้าก็เกี่ยวเข่ากอนนะทาวัฒน์ไว้ก็ได้ด้ีลาเด้อาะว่าเฮาสีได้พากันไปซื้อเครื่องงามๆไหวนะโดยเลยก็หดมือมั่นเลยกะไปเลยเนาะฮะหลเมื่อคืนนี่โทรหาน้องแดงเอ้าว่าคือมีจัววะคืออันจัวบิวน่ะเพิ่นไปบวชแล้วแล้เพิ่นนเอาโทรศัพท์เจ้าไปลิ้นบอกจากมือแล้วเพิ่นเอาไป่ะเ็เอาไปวานนี่เอาไปวานนี่ โดยโดยเพื่อนบุมมีโทรศัพท์บออน่องทรายเพื่อนพี่น้องเอ้เอาโทรศัพท์ไปลินเพิ่นววานเนาะเป็นจัวกับอันบวชกับลินโทรศัพท์บ่อยนางพี่น้องเอ้เนาะเพื่อนบวชเฮียนบ่อเรือบวชยังอ่ะนะก็คือสิบบวชเฮียนแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้จักให้แล้วน้องล่ะให้เดียวเกียวเกี้ยวอายก็มาพ่วมอ่าแดดเลยพี่น้องเอ้ พ,พ่อเพื่อนก็มัดเข่าอยู่พุ่นสบายดีเด้อพ่อตู้เด้อถามในเด้อพ่อเด้อเรื่องเขาคข่าม,มุงเฮียนอันนองแดงค่ะแหละโดยโดยเพอมิตเตหูเลลกักสิผ้าน้องเพื่อนอ่าไปซื้อเครื่องพ่อเอ้โดยกินเข่าเศร้ากันยังอีหละเป้นไก่อือเอามาจะใช้อนะ ่ซื้ออ่าพี่น้องเลยเพิ่นดีใจแหงนอนรับอยู่บ่ได้ยินข่าวว่าสิเข้าโรงเรียนนี่ล่ะนอนรับนอนรับคิดว่านอนบ่รับดีใจแล้วเนาะอือกูว่าไผพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็นจะเขออ้าหว่าม,มึงเรียนคือเจ้ากับน้องตูมนี่เฮียนคนละบ่อนบ่อน,น,ออน,อน้องล่ะน้องตูมในป้อยังแล้วน้องตูมนะป้อสองทองแดงลาซิยูป้อสามได้พี่น้องเอ้ย จะว่าเราธรรมาดาว่าเราธรรมาดาเลยหน้าแดงเนาะกอยเบิร์เลยเข่าพนกับพี่น้องเลยตอ,ตอนแรงกับคนตอนแรงกับคนใส่รถไทยบ่านางใส่งานล่อใส่ล่อโอ้ ให้กำลังใจน้องแดงในเด้อพี่น้องเด้อเนาะเาอฟซีนงแดง FC เอฟซีแมจอนอยู่ทางใดเอฟซีปพพแม่แม่เนาะเอื้อยอายคอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อนในเด้อพี่น้องเลยสิได้เขาทำม,มุ่งเฮียนแล้วเพื่อนก็นได้คือบมเป็นนังซื้อนี่ก็ยากเนาะอีหลานเนาะได้ยินแต่เสียงบาพามีเด้อพี่น้องเดอ้อผมว่าเว้าใกล้เนาะผมว่ามื้อนี้นะ่ะลืมไมค์พี่น้องเอ้ยเฝ้าออมาอายังบ่ทันแวะเฮาสาวลำพอนพี่น้องเอ้ย คือ,อยังให้เดียวี่บ่อนองหละข่าวเจ้านะโ,โอ้แล้วไวัยลิสเนาะใช้จะว่าว่าเดือนหนึ่งฮะน้องแดงแล้ววัย <c oughs> ประมาณจักมือนี่ฮะประมาณสจ่มมือช่งซัมเมอพี่นออ้นนองเลย,ยน้องแดงว่าวลดเดือนปลไปพ่นะโอ้ปีงามบ่จังได้หลายหลายมือปีนี้ซัมเมอพี่น,ออน้องเลยโอ้ถือว่าไวเลย บิดมือแล้วลองหลาเกียวนี่นะอโอ้พี่น้องเอ้ยยอมหับมาขยันพอดีและเกี่ยวข่านี่แล้วคนาสารลํพรบนแล้วสิมาหับเดินองหลาเดอ้อเอา้ามาหับยังได้เป็งเฮียนเนาะลืมเลยพี่น้องเลยอ่าและพาไปจอนนี่แหละไปกันเพื่อนสิไปพี่น้องเลยคือหาคนงานนี่ก็ยากยากเนาะสำหรับเอฟซีเป็นทามมาพี่น้องเอ้ยว่าสารลําพรคือโบจ้างพี่น้องเลยอ่าคือโบมีคนเดอ้อพี่น้องหาคนยากเนาะ บางทถานพื่นกว่าทีมงานน่องมวยผื่นอะไพี่น้องเลยคือพื่นกระยู่ไก่เนะเาะเดี๋ยวสิใหายสารพอนหาพื่นยู่พี่น้องเลยแถวา้านเล่าทางทีมงานอายพื่นสิให้หาทีมงานน่องมวยบ่มาพี่น้องอเลยบุกบุกสิลแล้วเลยน้องละ เจ้ากับบด้เบิงและส่วนนี้เนาะโทรศัญญาาพท์เนาะคือเปลี่ยนกันไปกันมาบ่อืมัอกมันมีกาก,กมือกับบด้เบิงซิปมือพูป้าพี่น้องเลอะบมอกัขาิบมนอะนีอดบมือ,องละอดโอ้พี่น้องเย้ย เป่นคุณน้องอยนี้ก่อน,อน,นเก่งแท้บลานน่วานนี่นอนไข่อยู่พี่น้องเลยมื่อนี่ลูกมาเกวเขา่าก็ใส่เสื้อแท้ครับเป็นไข่ได้เห็นไหย ไปยี่บ่ไม่จรครับมาหับเกี่ยวเขา<ป>่าใช่มีประมาณมือสองมือเดอ้อน้องบิวได้ใช่ต้องตูมได้ใช่ไปอยู่โบ่กระบ, <ไป S 1> บาดกระโบ้กระบาดกระโบ่พี่น้องเลยเด็กน้อยเอาหยอดเพลินดเ,เด็กน้อยบ้านท้าวในที่ว่าเก่งเลยพี่น้องเลย ระวังเกาะหน้าแข้งแล้วพวกอหลอออบดไปองเฮียนบ่อน้องอ่ะน้องตูมมันนีเ่เกีียวเข่าซอยแม่พี่น้องเ็ยยังไงมันแล้วเพิ่นก็นได้ เี่ยวบเข่าบอไปไปบุกบุกสิแล้วเลยแล้วนี้ก็ขึ้นบอรคุณนายจอนอลงแต่เศร้าแต่เสียวิลีพี่น้องเลยสามมือแล้ว ไปขนาดเนาะอันใดก็อนอ,นนองล่ะเต็กกี้ฮะบออคือมันบงงามบ่ไมจจ่จรังว่าแล้วไวนี่ฮะอคือเพิ่นบริ้ใส่ปุยด้วพี่น้อง,องแบบบบมีเงินซื้ออะไรพี่น้องไอเงินบบพอเนาะใส่สอบเดียว แล้วบันนี้เก็บเอาในหนองหลามันเฮียนะขึ้นบ่อบันนี้ขึ้นไล้แลเออไปขึ้นพี่น้องเลยโอ้เด็กน้อยพี่น้องเลยนะ้องหกเจ็ดปีนี่หูจักเกี่ยวเขาว่าซอยพอซอยแม่พี่น้องเลยเอ่าน้องตูมมน้องพี่น้องเฮียนอยู่ห้องป็ซอ,องอ่าเพิ่นกะขาดหงเฮียนพอวายกซอยแม่พี่น้องเลยถ้าว่าเด็กน้อยอ่าในเมืองนาะพี่น้องเนาะก็คือสิบ่อันบริซอ,อยพอซอยแม่ดอกพี่น้องเด็กน้อยซัมนี้เนาะ แต่อันนี้ในน้อยโบไซฮอดเสือพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ยังนอนไข่อยู่เนาะเมื่อนี้ซอยพอ่อซอยแม่แล้วครับพี่น้องเอ้ยคือว่าบบเห็ดกับโบได้พี่น้องเอ้ยพฟกับโบหลายคนเนาะวสวยๆกันคนละเล็กคนละหน่อยหลายเติบเข่าเพิ่อนเศาห่มแล้วเพิ่นกับบันนี้ จังไรน้องแดงห้อนบอป้าผัดลมคื <laughs> อสู่ชีวิตแทะผัดลมได้ยังพาลูกพาเต้ากินข้าวเที่ยงไงแมอจอนอยังบ่มีบ่บอ,ออพี่น้องเลยคั่นได้หามปลาบูใส่เสือช้ำพี่น้องเลยลเ <laughs> จ็บพิมพ์บมเด้มาบ่เด้วนี้ ผลมะรินโบใช้ฮาเบิร์นด้วยฮันหลงล่ะได้ไม่ใช้คือตัวใหญ่แท้น่ะไปสะบ่เจ้าบ่ไปสะนะปาพี่น้องไอ้มาติสะปลาแล้วมาซ่วยแม่เกี่ยวข้าวบ่โอ้พี่น้องเอ้ยชัดว่าเป็นคนขยันเนาะเอ้าตกแล้ววันนี้ว่าจังใดก็ไม่จอน บา,าลัมพรมามาบาออคีทอดสาลัมพรอมบอเผลนโบเรมาเพลินค้าเกี่ยวเข่าเขากับไปเกี่ยวซอยอันสาลัพรเข่าล้มดยไปยางซอยกันเดอร์ปเจ้าแล่อะไรชิจ้างโดยซาลัมพรอมผดซิจ้างพี่น้องเลยโดยอ่าน้องตูม้าไก่เอือแดงพี่สิเอาเงินไห้ไปไปซื้อน้ำกินนี่ กินฮอดแล้วพอเห็นหน้าเราตะหึงแหละอา่ากินฮอดไผแน่ที่จืดได้ค่ะกินฮอดชาล้ำพนไผแน่บันนี้กอดชาล้ำพรผู้เดียอวอ้าวผู้อื่นบม่ได้กินฮอตบ่บอบ่เทพเด้อบ่อเทพขึ้นแล้วก็มาอยู่อา้าวเรามาคุ้มมือเราบม่ได้กิดฮอดแล้วเนาะเออก็เห็นกันคุ้มมือพี่น้องเลยอ้าน้องอ่าน้องตูมโดยเอาไปซื้อมาบ่แต่เพิ่งคิดคือหนมเออโดย,โดย อันนี้ให้คุณนายจรพี่น้องไปซื้อน้ำกินเด้อแม่จอนเด้อโด,ดย,ดยน้องแดงนี่มะอื่นนสิภาพไปซื้อสุดนดเัียนพี่น้องเอ้อออไปซื้อน้ำกินเด้อน้องหลาเด้อพี่น้องเอ้เงินเฮากับมีน้ำจิตน้ำใจเนาะอยากแบ่งปันในคนขยันพี่น้องผู้น้อยน้อยนี่แหละขยันแตน้อยพี่น้องบได้ใส์ฮอตเสืออันนี้เช่าแล้วพ่อไข่ฮะน้องหละ จังได้ความหมูซึกงนองแดงอันชิได้เขาค่ะม้งเฮียนเลยดีใจดีใจแห้งบ่บัานนี้ก็สิได้เป็นหนังสือและบัานนี้เนาะแม่ชาบแล้วอย่างนี้บ้นแม่ช้าไแล้วต้องออกเลยข่าวเลยเติงวะข่าวเลยข่าวเลยแหละบุมีเงินเฮียนต่อหน่อยหล่ะเนาะข่าวหดห่องประหาบุ๋มสามหดปอะหาเนาะ โดยพอได้อ่านได้เคียนเป็น<ด>ขึ้นไม่จอน,นี่สนับสนุนให้ลูกเคียนแต่เ้าก็บบมีมันบาานไม่จรนพี่น้องเอ้ยอันและบาพมีก็มีเงินอันจํานวนหนึ่งพี่น้องเอ้ย<ด>ทางแม่เพิ่นฝากมาเนาะเอ้ยใจดีพี่น้องดโดยเพิ่นกะซอยนองแดงกับโบหูอัซซีได้ชําได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถว้านเอฟซีเพิ่นอยากซอยเข้ามากะ็ะได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะซอยกันคนละเล็กละหน่อย คือว่าพ่อแม่ก็พอแบบมีแห้งอยู่างกลูกไลยปลูกเข่าเบี้ยกับแม่ก็มีแห้งโดยโดยแม่ก็ไม่บายังโดยแต่ลูกลูกเข่าก็แม่ก็ไม่บายังโดยให้ยังให้ลูกเข่าเนาะแม่จอนเนาะไก่เติบบ่แต่นี่ไปให้อีหละไกลเติบอืมชิย่างไปเลยรถถีบนี่กะบังเถื่อกกระพอเอาไปพี่น้องเอ้ยบังเถื่อกอ่ะไอเห็นคนไปตลาดได้ปั่นรถถีบนี่ไปตลาดพี่น้อง อกายเติบอยู่เพิ่นกระปั่นไปชื่นอยู่นรากินเนาะออืจังได้เมืงเถียงเฮาก็ชีโลดเมืงเถียงเฮาก็ย่างไปโดยโดยจังไดกะมื้ออื่นเด้อน้องหลาเด้่องอิพาเจ้าไปซื้อเครื่องนักเรียนเด้อโดยโดยมื้ออื่นกะสิพาน้องแดงไปซื้อเครื่องนักเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยไปซื้อสินซื้อเสื้อเอาหูกกระตุนบ่อทงน่ะเออไปเลือกน้ำกันเนาะซั่นเนาะ โดยโดยอะจังได้กับกับก็ด้วม่จ้อนด้วยน้อสบายดีด้วสบายดีอางโกรธไทยด้อ่มีด้โดย